โอเคสวัสดีครับ เดี๋ยวนี้จะมาทำข้าวต้ม ข้าวต้มไก่นะ มื้อเช้านะครับ โอเค เติมน้ำมันไปหน่อยนึง แล้วก็ อันนี้ร้อนแล้วนะฮะ ใส่กระเทียมไป กระเทียมนะครับ <coughs> ให้มีกลิ่นโชยขึ้นมานะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราใส่หอม หอมหัวใหญ่ เป็นกระเทียมซอยแล้วก็หอมหัวใหญ่นี้หั่นเต๋า แล้วก็ใส่ไก่ลงไปนะครับ อันนี้ใช้ไก่หนึ่งร้อยกรัมนะ ใช้ข้าวประมาณ เจ็ดสิบกรัมนะครับ เพราะเดี๋ยวเราจะต้มให้มันบาง ก็จะปริมาณก็จะเยอะขึ้นอีกนะครับ โอเค ทีนี้พอไก่เริ่มสุก น้ำจะใส่ไชเท้านะครับ และแครอท กับฟักทองนะฮะ ใส่ไปเลย แต่ถ้าเกิดใคร สามารถ ต้มหรือ นึ่งพวกแครอทฟักทองนี้ให้สุกก่อนได้เนี่ยก็ใส่ทีหลังนะ หลังจากใส่ข้าวกับ น้ำซุปต้มเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้ทั้งหมดเนี่ยพลังงานประมาณ สองร้อย กว่าแคลอรี่นะครับ เพราะว่ามีข้าวเข้าไปด้วยนะ ปกติหลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมผมทำกับข้าวแล้วมันแค่ร้อยกว่าแคลอรี่เอง อันนั้นยังไม่รวมข้าวนะ เป็นกับข้าวล้วนๆ อันนี้ก็เอาไว้ทำกินตอนเช้านะ เห็นมีหลายคน ถามมาว่าอยากให้ทำอาหารเช้าบ้างนะครับ เติมน้ำลงไป นี่เติมไป ประมาณครึ่งลิตรนะครับ อ่า แล้วขั้นตอนการปรุงรสเนี่ย เราจะปรุงรสด้วย อ่า เกลือหรือว่าซีอิ๊วก็ได้นะครับ แล้วแต่ แล้วแต่ใครชอบกินแบบไหน ถ้าชอบกินของไก่ของผักเนี่ย ก็ใช้เกลือนะ กลิ่นมันจะไม่กวน แต่ถ้าเกิดใครชอบให้ให้มีกลิ่น นิดๆนะก็ใช้ซีอิ๊วหรือซอสปรุงรสนะครับ เดี๋ยวใครชอบกินน้ำปลาก็ได้ แต่ก็ต้องระวังนะ ให้มีกลิ่นอ่อนๆพอนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะใช้ซอสปรุงรสนะครับ อันนี้ซอสถั่วเหลือง นะครับ ประมาณเท่าไหร่เนี่ย ไม่ถึงหนึ่งช้อนโต๊ะนะ ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะ แค่นั้นเองครับ เพราะว่าปริมาณโซเดียมค่อนข้างสูงนะ ต้อง น้ำที่ใส่ไปก็เป็นน้ำสะอาด หรือน้ำสต๊อกก็ได้ ถ้าน้ำส น้ำสต๊อกก็ ถ้ามีเวลาก็ทำนะครับ ถ้าไม่มีเวลาก็ใช้น้ำสะอาดธรรมดานะ น้ำดื่มเรานี่แหละ นะครับ โอเค ก็ พอมันเริ่มมีผุดๆขึ้นมาแบบนี้ก็จะใส่ ข้าวไปเลย นะ แล้วเราก็จะต้มให้เดือดเนี่ย รออย่างเดียว คือจะเพิ่มข้าวก็ได้ จริงๆเพิ่มข้าวเป็นสองเท่าก็ได้นะฮะ แล้วก็แบ่งกันทาน นะครับ แคลอรี่ก็จะไปอยู่ที่สามร้อยกว่าๆนะครับ หารสองนะ แบ่งกันกินสองคนก็ ประมาณร้อยกว่าแคลอรี่เหมือนกัน ก็เป็นพลังงานเบาๆนะฮะ อันนี้ผมจะใส่น้ำเยอะนิดนึงเพื่อให้มันแบบ เพราะเดี๋ยวมันจะงวดลงอีกนะครับ ก็คือมันจะแห้งไปอีกนะ สีสันใช้ได้เลย นะครับ เอ้เราใส่ถั่วลันเตาเพิ่มดีกว่า อันนี้ผมเป็นถั่วลันเตาที่เป็น frozen นะครับ ตอนนี้อยู่นอกเหนือการคำนวณนะคิดได้ก็ใส่เลยนี่ถั่วลันเตาเห็นไหม
เปิดหรือยังอะคะ
ครับสั่งได้เลยครับเขียนได้เลยครับ โอเคก็ รอเดือดนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีครับ จริงๆเดือดปุ๊บเดี๋ยวข้าวบานปุ๊บก็ตักใส่ชามได้เลยใส่ชามได้เลยนะครับ โอเคก็หลังจากต้มประมาณ ห้านาทีเกือบสิบนาทีแล้วตอนนี้นะครับก็ <coughs> ให้ดูนะลองตักขึ้นมาดู เห็นไหมเอ่ย อ่าเห็นไหมครับข้าวมันก็จะเม็ดบานขึ้นนะครับแล้วก็ทุกอย่างใสสุกหมดแล้วอันนี้ก็ใช้ได้แล้วนะครับเดี๋ยว เตรียมตักใส่ชามได้นะครับขอใส่พริกไทยนิดนึงนะ ชอบสาวกพริกไทยนะครับ เห็นกลิ่นโอเคเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปตักใส่ชามกันเลยครับ โอเคเตรียมชามนะครับ แล้วตักข้าวต้มของเรา ร้อนๆเลย ใส่ชาม นี่เยอะมากเลยนะอาจจะแค่ จริงๆทานแค่ นี้ก็ได้แล้วนะประมาณครึ่งหนึ่ง ก็ถ้าแบ่งกันสองคนทานนี่ก็จะน้อยมากเลยนะโอเค ใครชอบน้ำเยอะน้ำน้อยก็แล้วแต่ชอบเลยนะครับ ลองไปทำกันดูนะครับ ถ้าจัดจานสวยๆก็ ให้เห็นสีของผักหลายๆสี นะครับ โอเค โรยด้วย ผักชีนิดหน่อย นะครับหั่นหยาบเสร็จแล้วนะครับนี่คือ ข้าวต้ม นะเป็นข้าวต้มไรซ์เบอร์รี่นะครับ กับผักแล้วก็ไก่หนึ่งร้อยกรัมนะใครจะใส่ไข่ด้วยก็ได้นะถ้าไซส์ตามที่ทั้งที่ทำให้ดูอันนี้ก็ทั้งหมดก็ประมาณสองร้อย สองร้อยเท่าไหร่วะสองร้อยสามสิบแคลอรี่นะครับ แต่ถ้าเกิดใครจะเพิ่มปริมาณอะไรก็เดี๋ยวลองคำนวณดูนะครับผมก็ใครชอบใจอย่าลืมกดติดตามนะครับผมกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะครับผมขอบคุณที่ติดตามชมครับสวัสดีครับ